สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมานะครับรีวิวการเพิ่มดอกกุญแจนะครับ คันนี้จะเป็น toyotaวีโก้ นะครับตัว E นะครับปี สองพันหก สองพันเจ็ด นะครับกุญแจดอกนี้ดอกใหม่ครับ ดอกนี้ ใช้งานไม่ได้ดอกนี้ใช้ได้ นะครับ ดอกนี้ใช้ได้นะครับ สตาร์ทเครื่องได้ดอกนี้ ส่วนดอกนี้นะครับยังไม่ทำการโปรแกรมนะครับอ่ะขั้นตอนการโปรแกรมนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ ดับ นะครับเปิดปิดประตูหนึ่งครั้ง รอนะครับรอแป๊บนึง โอเคเสียบกุญแจเข้าไปนะครับรอห้าวิ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ on off ห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็เปิดปิดประตูหนึ่งครั้ง แล้วก็มา off ไฟจะกระพริบนะครับแล้วก็เปิดปิดประตูอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ on แล้วก็ off ไฟกระพริบนะครับแล้วก็กดปุ่มตัวนี้พร้อมกัน สองตัว แล้วก็กด นะครับ กดกดกดล็อกหรือปลดล็อกนะครับเรียบร้อยนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับดอกนี้ใช้งานได้ แต่ยังไม่กัดดอกนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนในการลงโปรแกรมรีโมทนะครับ อ่าเรียบร้อยได้สองดอกแล้ว ดอกนี้ก็ได้ อ่า ดอกนี้ โอเคนะครับ จบนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับโยเซอร์วิสนะครับศูนย์ เก้า หก สอง หก สอง สอง แปด แปด หกครับ สวัสดีครับ